สอบซะด้วยว่าทำไมถึงต้องชักปืนอ่ะประมาณนี้แหละฮะคุณผู้ชมฮะพักแป๊บหนึ่งฮะช่วงหน้ากลับมาอีกเรื่องหนึ่งที่วันนี้สังคมกำลังตั้งคำถามให้ดูภาพตัวอย่างหน่อย เพจหมามะเร็งซึ่งตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นเพจซึ่งช่วยหมาเนี่ยนะฮะแต่ประเด็นคือทำไมโดนจับโป๊ะรู้ไหมลองเปลี่ยนภาพไปให้คุณผู้ชมดูเร็วๆสักนิดหนึ่งเป็นเพราะว่าตอนแรกคนสงสัยบอกเอ๊ะ วันก่อนก็สิ้นหวังวันนี้ก็สิ้นหวังเดือนที่แล้วก็สิ้นหวังสามเดือนก่อนก็สิ้นหวังทุกครั้งที่สิ้นหวังเปิดรับบริจาคหมดแต่เจ้าของเพจรวย ก็เลยเกิดคำถามว่าสิ้นหวังเยอะเหลือเกินต้องการเงินบริจาคไปทำอะไรกันแน่เดี๋ยวมาฮะ
โอ ใจคุณใจเดียวกันไหม ใหม่ ดี เซเว่น ชาหมักคอมบูชาผสมน้ำชาหมักนาน สามสิบ วัน เพื่อให้ได้ชาหมักคอมบูชาที่มีคุณภาพดี พร้อมไฟเบอร์ เจ็ดพัน มิลลิกรัม วิตามิน บี สาม ห้า หก และ ดี ดี เซเว่น ชาหมักคอมบูชา โดนใจละสิ ดี เซเว่น ชาหมักคอมบูชาหอม อร่อย มีประโยชน์ อร่อยทั้งสองรสต้องลอง
ใครคือตัวการลับสิ่งสกปรกในถังซักผ้าเนี่ยก็ตัวทำผ้าเหม็นเลยจัดการด้วยดาวนี่เจลบอลซักผ้าด้วยเทคโนโลยี Odor Block ช่วยกำจัดกลิ่นอับติดเสื้อผ้า
ผ้าไม่เหม็นแล้ว
สะอาดหอมดาวนี่ซักผ้า
ปฏิบัติการ หกหก แบรนด์ดังดิวปังทะลุโลก
แบรนด์แฮดูสุดใน Shopee ว้าวแจกโค้ดลดแรงส่งฟรีหกโค้ด
ยี่สิบเก้า พฤษภาคมถึง หก มิถุนายนนี้ ตัวจริงอันดับหนึ่งของนักช็อป
ถึงจะเป็นครอบครัวเดียวกัน แต่จัมโบ้ก็ไม่เหมือนกับเรา เขามีพลังเยอะกว่า หาของอร่อยได้เร็วกว่าใครด้วย เลือกเพดิกรี ครบคุณค่า ให้เขาอยู่กับเราเป็นนานๆ
เราเข้าใจในความต่างดูแลเขาด้วยเพชรดีกรี
ร่วมร้องบรรเลงบิ๊กบาร์บี้ดื่มด่ำแก้วนี้เพื่อการแบ่งปันสาถึงใจ สนุกคุ้มค่าสะใจ
บิ๊กโคลาแชร์ทุกเวลาให้ยิ่งใหญ่
สูตรใหม่คอลเกตเกลือสมุนไพร
จริงอะ
จริง สดชื่นสบายปากเพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่ดี ลองเลย
วิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน วิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง จะ C หรือ บี สิบสอง ก็ต้องยันฮีวิตามินวอเตอร์ ยันฮีวิตามินวอเตอร์ เครื่องดื่มประจำบ้าน
ห้ามพลาดตลาดนัดโชห่วยครั้งที่ สิบสอง สุขสำเร็จโชห่วยไทยสู้ภัยเศรษฐกิจ พบกับแรงบันดาลใจเพื่อผู้ประกอบการร้านโชห่วยพร้อมสินค้าและนวัตกรรมเพื่อโชห่วยร่วมสัมมนาและเวิร์กช็อปกลยุทธ์มัดใจลูกค้า สองถึงห้า มิถุนายนที่ ฮหกถึงเจ็ด Impact เมืองทองธานีโดยแมคโคร
ช่วยด้วย
นี่เลยเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache.
ซื้อรถมือสองไม่น่าไว้ใจ กด Cars ยี่สิบสี่ ไว้ใจเราได้ มีให้เลือกกว่า หนึ่งพัน คัน ดูรถได้เหมือนจริง เช็คโดยผู้เชี่ยวชาญ เลือกรถ จอง Test Drive ซื้อเลย ส่งฟรีถึงบ้าน เปลี่ยนใจคืนเงินใน เจ็ด วัน
Cars ยี่สิบสี่
หลายคนอาจมองทันแล้วเห็นแต่ข้อจำกัด แต่ทันเลือกที่จะยิ้มสู้ทุกวัน เพราะมันทำให้ทันไปได้ไกล ไกลกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด
บางอย่างอาจมองไม่เห็นด้วยตา แต่รับรู้ได้เหมือนน้ำดื่มสิงห์ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงมั่นใจว่านี่แหละคือความสดชื่นที่ใช่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
เลอะหนัก ฝนตกทุกวันต้องตากผ้าในร่ม เลยทำให้เกิดกลิ่นอับ หมดห่วงเรื่องกลิ่นอับด้วย Riz Excel Active Fresh ช่วยขจัดคราบหนัก ช่วยสยบกลิ่นอับแม้ตากผ้าในร่ม เวียมั่นใจ ใหม่ Riz Excel Active Fresh
เดี๋ยวนี้ไปทำอะไรก็ต้องใส่ใจตัวเองให้ดี ดื่มแมกโนเลีย ยู เอช ที ใหม่ มีวิตามินดีสูง วิตามินดีมีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน หอมมันอร่อย ลุยทุกกิจกรรม ใหม่แมกโนเลีย ยู เอช ที ลองเลย สิบ บาท
สูตรใหม่คอลเกตเกลือสมุนไพร
จริงอะ
จริง สดชื่นสบายปากเพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่ดี ลองเลย
อัพไอเทมใหม่ให้ชีวิตปังกลางปีกับ Lazada หกหก เซลล์ใหญ่สุดในกลางปี ลดแรงสูงสุด หก ต่อ คูปองส่งฟรีแจกทั้งวัน
หกถึงแปด มิถุนายนนี้ ไปช็อปเลย
ลิต้าต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้กับกวินเสมอค่ะ และสิ่งที่แม่อย่างเรามองหามาถึงเมืองไทยแล้วโมฟิกซ์นุ่มนวลรู้สึกแห้งสบาย ด้วยแผ่นซึมซับพิเศษ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความสุขกับโมฟิกซ์นะคะ
กว่าจะได้ผมที่ชอบต้องกัดสีตั้งกี่รอบ ดัดลอนตั้งกี่ครั้ง แต่ก็ไม่กังวลเรื่องผมเสีย
ใหม่ Dove Intense Repair พร้อม Smart Target Technology ช่วยบำรุงผมเสียตรงจุดให้ผมนุ่มดูอิ่มน้ำเรียงเส้นสวยทันที ใหม่ Dove Keratin Treatment ช่วยกู้ผมเสียทุกมิติ
สนับสนุนโดยกาวิสคอน Dual Action รักษาหลากหลายอาการเนื่องจากกรดไหลย้อน ยาแก้ไอตราอาปาเช่ สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่ ลิโพ มีทอรีน หนึ่งพัน มิลลิกรัม มั่นใจคุณทำได้
กลับมาครับผู้ชมครับวันนี้มันมีอยู่ภาพหนึ่งเนี่ยนะครับซึ่งทางด้านของคนที่ลงเรื่องราวเอาไว้เขาบอกว่าขณะที่เขากำลังจะขับรถกลับบ้านมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยแต่งกาอาเดินลงมาหาเขาแล้วก็อ้างว่าไฟแยงตาขอตรวจค้นหน่อยได้ไหมและอ้างว่าเป็นตำรวจอีกซึ่งเขาบอกเฮ้ยมันใช่เหรอยิ่งไปกว่านั้นลักษณะผู้ชายคนนี้ที่อ้างว่าเป็นตำรวจเหมือนจะเมาด้วยคุณผู้ชมลองไปดูภาพนี้หน่อยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น เปิดภาพขึ้นมาฮะ ซึ่ง